คือแบบว่า แล้ว แล้วแบบว่าเป็นของกินแบบว่าถ้าแบบว่าแจกแบบไม่ต้องเลือกอายุอะแล้วแจกให้คนสองสามใบแล้วแบบว่าไวๆหน่อยโอ้โหนี่แจกคนละใบมันแบบว่า คือผมยังเสีย self เลยแล้วฝนก็ตกด้วยอะแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวด้วยเราก็ไม่ได้กินน้ำไปด้วยอะแล้วหิวน้ำหิวข้าวด้วยวันหลังแบบว่าเป็นคอนเทนต์ของกินอะ ได้กินของกินอะไรอย่างเงี้ยของของแบบเสื้อผ้าดีแล้วครับแล้วก็ของใช้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเดิมอย่างเงี้ยจะดีครับดีเลย ถ้าเป็นแจกของก็คือแบบว่าซื้อของกินดีๆแจกคนละคนเลยคนได้จะได้รับประโยชน์แล้วก็แบบว่าเป็นให้เงินอะชัวร์กว่าให้เขาแบบคนรับแบบได้ไปซื้อของกินอะไรอย่างนั้นอะจะมีประโยชน์กว่าเยอะครับมาทำอย่างเงี้ยผมขอเสนอแนะนะก็ให้ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนเถอะครับผมก็คิดว่าเหมือนเดิมซื้อเสื้อผ้า แล้วเราก็ไปต่อไปซื้อของกินแล้วก็ซื้อของใช้ คือแบบว่ามันมันต้องปรับเปลี่ยนอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะครับ ก็คือแบบว่ามันโอ้โหมันเหนื่อยจริง ก็คือคนอื่นแบบแบบทำคอนเทนต์อ่ะแบบว่าไปถือแบรนด์พูดแบรนด์ชูแบรนด์อย่างเงี้ย ก็คือแบบว่า budget แบบพันสองพันอ่ะถือแบรนด์อ่ะพูดชื่อแบรนด์อย่างเงี้ยไม่นานเลยครับ คือแบบว่าแบบว่ามัน แบบว่ายังไงมันเสีย self จริงๆก็คือต้องปรับแบบว่าปรับเปลี่ยนอะ change อะครับ ก็คือเอาให้เหมือนเดิมอะ คอนเทนต์ซื้อของซื้อของใช้ซื้อเสื้อผ้าซื้อของกินซื้อของใช้ส่วนตัวอย่างนั้นเหมือนรอบที่แล้วอะ อย่างนั้นมันยังดีกว่าเยอะเลยอ่ะนี่แบบว่าโอ้โหมันเหนื่อยเราด้วยอ่ะ ก็คือวันหลังขอเหมือนเดิมอ่ะ มันยังมีประโยชน์กว่านี่อะไรก็ไม่รู้คือแบบว่า คือเหนื่อยเราครับจริงๆบอกตรงๆมันเสีย self แล้วฝนมันตกด้วย จริงๆครับมันมันมันไม่ มันมันไอเนี้ยเราก็บอกตรงๆเลย หรือว่าถ้าแบบว่าเงินลอตเตอรี่อ่ะหนึ่งหมื่นใช่ป่ะร้อยใบหนึ่งหมื่นอ่ะ หนึ่งหมื่นเอามาหารอ่ะเอามาหารแบบว่าแจกไวๆหน่อยใช่ป่ะคนละห้าร้อยก็ได้ห้าสิบคน เอ้ยเดี๋ยวห้าร้อยสิบคนห้าพันยี่สิบคน เอาคนละห้าร้อยก็ได้เอามาแจกคนละห้าร้อยยี่สิบคนเนี่ยเอามาสุ่มแจกอะ แค่นั้นนะจบยี่สิบคนไวๆสุ่มให้ไปเลยให้คนรับได้เออคือแบบว่ามันรวดเร็วกว่ามันไวกว่ามันง่ายกว่า คือทำอะไรก็ได้ครับคือแบบว่าไม่มันมันแบบว่า ไม่ยุ่งยากอะครับ มันแบบว่ามันเอาง่ายๆอะก็คือมันเหนื่อยจริงๆพี่ แล้วมันแบบว่าคนคนรับมันก็ไม่ได้ประโยชน์เอาแบบว่าคนรับได้ประโยชน์ด้วยอะได้ประโยชน์จากคอนเทนต์เต็มๆด้วยอะขอแบบนี้เลย ผมก็เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตมีอะไรก็พูดตรงๆวันรับเปลี่ยนครับของผมก็คือคอนเทนต์ซื้อเสื้อ ซื้อชุดซื้อแบบว่าของกินซื้อของใช้เหมือนเดิมอะ เอาเหมือนเดิมอะครับ ผมคือแบบว่าผมก็ผิดพลาดหมดเลยอะ คือไปอะคือแบบว่า คือผมก็รู้ว่าแจกอยู่ก็คือว่าต่อไปปุ๊บซื้อชุดแล้วก็คิดว่าเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแล้วก็คือแบบว่า แล้วมันกินเวลาไปเยอะอะเป็นเป็นชั่วโมงอะกินเวลาเป็นชั่วโมงครับผมเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต เห็นป่ะรถหวยที่แจกก็คือมันผมแจกหมดเลยผมก็ไม่เอามาเลย ใจผมก็อยากคนละสองสามใบด้วยเอาให้มันให้มันเสร็จไวๆคือแบบว่าไม่ต้องแบบว่าเรื่องเยอะอะไรมากอะครับคือแบบว่าเรียบง่ายอะขอแบบเรียบง่ายอะ ช่องอื่นทำผมผมว่าถือแบบว่า acting อะผม acting โปรโมทถือแบรนด์ถืออะไรปุ๊บให้สนใจอย่างเงี้ยระบบกับคอนเทนต์สัมภาษณ์ด้วยให้ acting ให้ดูดูน่าสนใจด้วยให้ดูสนุกด้วย ก็คือง่ายๆครับเนี่ยแหละครับสองสามพันอย่างนั้นอ่ะ ก็คือแค่นี้ครับไม่นานเลยอ่ะอันนี้คือแบบโอ้โหโคตรเหนื่อยแล้วโดนแล้วเดินแจกอ่ะ เอาแบบว่าถ้าวันหลังแจกก็คือขอแนะนำนะคนรับอ่ะก็คือให้ได้รับประโยชน์นะ ก็คือแจกเงินไปตรงๆเลย เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขาอะแจกเงินไปตรงๆเลย ให้เขาได้รับประโยชน์หรือว่าของกินดีๆเลยครับก็คือแบบว่าล้นอ่ะเราอย่าเวลาแจกหน่อยไม่ต้องแจกเยอะๆครับ เอารวบเอาแบบว่าเอาให้ได้รับประโยชน์ตรงๆอ่ะผู้รับอ่ะคนที่ทำคอนเทนต์อ่ะ มีอะไรก็บอกตรงๆนะครับผมก็เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตแบบนี้อยู่แล้วโอเคครับบ๊ายบาย